กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาดูนะครับการพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับการพัฒนาห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องส้วมครับครับ โทเทกำลังสูงได้มันมีเศษหินอยู่เศษอิฐอยู่ เอาเศษนั่นใส่
มันมีปัญหาแล้วครับมันพออยู่แล้วที่ผมตัดออกมาผมจะเอาไปขุดข้างใน
แม่นถูกข้างใน
มันจะแข็งในการเลยครับ
ครับ เดี๋ยวตรงนี้จะขุดเป็นหลุมนะครับตรงนี้ ขุดเป็นหลุม แล้วก็วางท่อสัก4ท่อแล้วประสานกันตรงนี้เอาน้ำออกจากตรงนี้ ได้ครับ เป็นห้องน้ำไว้ใช้ประโยชน์นะครับดีกว่าทิ้งเปล่าๆถัง3ฟอ33นะครับผม ทาสีไว้แล้วตอนนี้ ข้างบนมีรูอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะทำโครงขึ้นแล้วก็ใส่หลังคาให้ลมมันพัดผ่าน ให้ระบายอากาศได้นะครับส่วนข้างในก็จะทาสี นะครับทาสีสวยๆสีชมพูสีเขียวเรานี่แหละ อันนี้ก็จะเทพื้นนะครับ ด้านล่างก็เทปรับพื้นใหม่ นะครับก็ใส่เศษหินเศษปูนเดิมนี่แหละ นะครับวันนี้ติดตั้งวงกบแล้วเป็นวงกบพลาสติกนะครับอย่างดีเลย อย่างดีครับชุดนี้970พร้อมติดตั้งบานนะครับทำ2ที่นะครับ อาการมีฝีมือนะครับจะทำได้หมดเลย แจ๋วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวค่อยมา ดู การทำต่อเนื่องครับผม ตอนนี้อยู่ช่วงการเจาะอยู่ ตอนนี้ก็ผสมปูนนะครับ เพื่อที่จะเทพื้นนะครับเทพื้นเสร็จแล้วก็จะวางโถส้วม ตอนนี้นะครับ วางท่อวางระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นหมดผมซื้อท่อมาให้เลยได้เนาะหมดเนาะ ส่วนท่อส้วมท่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ใช้ท่อ4นิ้วนะครับ เอาไว้รองรับการเป็นเจ้าภาพลูกเสือ ได้2ห้อง นี่อีกห้องหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ติดฝักบัวอาบน้ำได้ รอหมักปูนก่อน ผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่อันนี้ เมตร 50 พุ้นบ่นี่ เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณเมตร 50 หรือเมตรเท่าไหร่
เมตร 50
เมตร 50 เป๊ะขนาดเลยคำนวณนะครับ ตอนนี้ใส่วงกบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวคงเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็คงทาสี อาตุ๋ยมืออาชีพอยู่แล้วครับผม สุขภัณฑ์เราพร้อมแล้ว นี่มาแล้วสุขภัณฑ์
นี่ใส่ฝักบัว
ครับ ฝักบัวกระเจาะใส่ผนังได้บ่ นี่ครับ ประยุกต์ใช้ครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งร้างไว้ มันยังแข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่ ทำเสร็จทาสีเข้าไปก็จะสวยแล้ว เนี่ย มือช่างพร้อม อาการผม ตอนนี้ผสมครับผม มันมีหินอยู่แล้ว แข็งแรงอะเนาะ อยู่แล้วละ เอาหยังมาบองขึ้นเป็นชั้นนะ เอาไม้บ่
มันบ่ได้สูงหลายนะครับ ประมาณนี้แหละ
เออ เพราะมัน
ประมาณ 4 เซน 5 เซนนี่
ระดับมันนะเนาะ ครับผม โอเคครับ กำลังผสมปูนครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเทแล้วนะครับผม โอ้ น่าเป็นสัดเป็นส่วนแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
ทีแรกผมเข้าใจประตูมันเมตร 80 นี่แหละครับ
บ่ฮอด 2 เมตร
ก็เลยเอาแค่นี้
ครับ
นี่ยังดีนะผมยังยับขึ้นจักหน่อยนึงผมว่านะ
โอ้ ประตูมันบ่ทอดทางใต้แม่นบ่
บ่ถึงนะครับ
เออ พอดี เดี๋ยวเฮาปูกระเบื้องขึ้นเอา
ก็ยังบ่ มัน
มันบ่เป็นหยัง วิดแน่ก็ได้ มันบ่ได้ซ่อง
มันปัญหาของมันนะฮะ มันวิดอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าอยากให้มันวิดกว่านี้นะครับ เพราะยังมันสิเฮ็ดยากข้างในนะ น้อย
ครับ
นี่ครับ อันประตู 2 เมตร เขาแค่ขีดนี้ได้ครับ
เออ
ที่ขีดที่ผมขีดไว้
อ๋อ เออ
วัดขึ้นมานี่ 2 เมตรพอดี
ครับ
พอดี
โอ้ นี่ อันนี้ค้ำยันอันบานอันวงกบไปซื้อนี่
ประมาณ 2 เมตรอยู่นี่ครับ ผมเผื่อไว้ 3 เซนครับ
ครับ
เผื่อประตูที่อยู่ประมาณนี้ เผื่อ
เออ
เผื่อปูกระเบื้อง ถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็เผื่อไว้จักเซนหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็จะอยู่ในราว 3 เซนพอดี เพราะปูกระเบื้องสิมัน 2 เซน
แม่น เดี๋ยวมันสิเปิดประตูบ่ได้
เออ บ่ได้ครับ ต้องเผื่อไว้ จำกัดบ่ได้เลย
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้น้าตุ๋ยบรรเลงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มวางนะครับ เริ่มวาง ชักโครกนะครับไม่ใช่ชักโครกนะเป็นโถนั่ง แต่ไม่ใช่นั่งยองนะครับ นั่งราบแบบราดน้ำนะครับ เดินท่อเดินอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะครับหลังนะครับติดต่อท่อมาเรียบร้อยแล้ว ก็ โอเคนะครับตรงนี้สี่ท่อนะครับ แล้วนักการก็กำลังล่อนทราย ก็จะใช้สาม ตอนนี้ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ติดสุขภัณฑ์ ทาสีด้านในเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยสวยงามทีเดียวนะครับด้านนอกก็ ทาด้วยสีเขียวเบรก เป็นเขียวชมพูนะครับข้างบนก็เป็นสีฟ้านะครับสีเขียวน้ำทะเล ก็สวยงามสวยงามนะครับ นี่ครับนี่ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อย ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลยนะครับ มีสุขภัณฑ์นะครับเป็นแบบ นั่งนะครับนั่งราบ รดด้วยน้ำนะครับราดน้ำ ต่อก๊อกเข้ามาเรียบร้อยนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยเลย สวยงามทีเดียวนะครับ จากถังน้ำเก่านะครับเราใช้ประโยชน์นะครับติดฝักบัวให้อาบน้ำอาบท่า นะครับระบบสุขภัณฑ์ โอเคครับทาสีชมพูเพื่อให้มันสว่างด้านใน สว่างด้านในสวยงามทันทีเลย น่าใช้ครับน่าใช้น่าใช้อีกอันหนึ่งนะครับมีสองอันสองที่
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของ
ตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็
ปีอะไร
เสร็จเรียบร้อยนะครับ สุขภัณฑ์ใช้ได้
2566นี้วันนี้ก็มาเรียนรู้
สวยงามนะครับ
วันนี้ กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเราก็คือ